ลุงช่างคะอิฐมวลเบาค่ะเราเอาไปก่อห้องน้ำได้ไหมคะ
ได้ลุงช่างไม่เคยบอกว่าก่อไม่ได้เพียงแต่มักจะแนะนำว่าใช้อิฐมอญดีกว่า เพราะอะไรลองมาดูเวลาเราก่ออิฐมวลเบามันจะเป็นอย่างนี้ ถูกไหม เราจะก่อแบบนี้ก่อสลับ อิฐชนอิฐ ตรงนี้เชื่อมกันด้วยอะไรครับปูนกาวถูกไหมเราใช้ปูนกาวนะอิฐมวลเบาเราไม่ใช้ปูนก่อนะเราใช้ปูนกาวเพราะนั้นเนื้อทั้งหมดเนี่ยเป็นเนื้ออิฐหมดเลยมีปูนกาวเป็นตัวเชื่อมเป็นกาวเชื่อมเฉยๆ แล้วมันบางนะครับถ้าดูหน้าตัดมันเนี่ยมันบาง7 เซน7 เซนครึ่งนะอิฐก็จะก่อ แล้วเวลาเราใช้ห้องน้ำเนี่ยส่วนใหญ่เดี๋ยวเราต้องมาทำอะไรครับมาผ่าท่อบ้างเดินท่อน้ำดีผ่าท่อน้ำเสียออกมาอะไรอย่างเงี้ย2 นิ้วอย่างเงี้ยพอคุณผ่าเนี่ยมันทะลุแทบจะทะลุเลยมันผ่าแล้วมันทะลุแบบนี้เลยหายไปเลย เพราะหนึ่งมันบางมันจะทำงานยากนะอ้าวแล้วคนนั้นบอกเอ้ยอิฐมอญก็เหมือนกันไม่เหมือนอิฐมอญมันก่อไงอิฐมอญก่อไงอ่ะ อิฐมอญก่อไงก่อเงี้ยอิฐมอญก่องี้คุณสังเกตนะอิฐมอญก่อจะมีอิฐอย่างเงี้ย เว้นเป็นเซนครึ่ง เว้นอีกเซนครึ่ง อันนี้ก่ออย่างนี้เหมือนกันสลับเหมือนกัน สังเกตไหม ไอ้ตรงนี้คืออะไร ที่เว้นเซนครึ่ง2 เซนเนี่ย คืออะไร อันนี้คือปูนก่อ จะเห็นว่าเนื้อใน1 ตารางเมตรเนี่ยเป็นเนื้ออิฐเนื้ออิฐมอญ อยู่ประมาณหนึ่งที่เหลือเนี่ยเป็นเนื้อปูนก่อซึ่งเนื้อปูนน่ะปูนคำว่าปูนเนี่ยยังไงมันแข็งนะปูนก่อมันแข็งเพราะนั้นการที่คุณผ่าตรงเนี้ย ผ่าตรงเนี้ย มันยังมีตัวเนื้อปูนอ่ะ อยู่เยอะมากนะครับมันก็เลยค่อนข้างจะแข็ง นะแข็งกว่านะครับในการที่จะฝังท่อฝังอะไรมันทำงานง่ายอ่ะ นะก็เลยส่วนใหญ่ก็เลยบอกถ้าเลือกได้ก็ เปลี่ยนตรงนี้เป็นอิฐมอญก็จะทำงานง่ายแต่ถามว่า จะใช้มวลเบาผมขี้เกียจสั่ง2อิฐใช้อิฐมวลเบาได้ไหมได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับมีแค่บอกว่าถ้าอาจจะทำงานยากนะครับแล้วก็ลองสังเกตนะเวลาเราฉาบกลับสมมุติว่าเอ้ยผ่าเสร็จผมก็อุดปูนกลับตรงนี้นะเสร็จแล้วผมก็ฉาบสมมุติท่อคุณอยู่เนี่ยเกือบเต็ม7 เซนเลย ปูนฉาบอิฐมวลเบาอ่ะมันบางนิดเดียวมันบางนิดเดียวเพราะฉะนั้นถ้าตรงนี้มันเป็นวอยที่หายไปอยู่แล้วเนี่ยถ้าคุณมีแค่ตรงเนี้ยตรงช่องเนี้ยคุณจะมีแค่ปูนฉาบ อยู่บางๆสำหรับบางจุดซึ่งมันบางมากแต่ถ้าเป็นปูนก่อเนี่ยมันจะกลับกัน ผนังเนี่ย ปูนฉาบมันเกือบ2 เซนอะเซนครึ่งถึง2 เซนเพราะฉะนั้นต่อให้ตอนกรีดตรงนี้ทะลุนะตอนก่ออิฐเนี่ยกรีดทะลุไอ้ปูนฉาบตรงนี้ก็ยังเกือบ2 เซนเห็นไหมมันหนากว่ามันก็เลยมีความรู้สึกไม่มีความรู้สึกหรอกมันก็เลยมีความแข็งแรงกว่าในแง่ของการฝังท่อก็มีแค่นั้นเองนะครับแต่ถามว่าจะใช้ได้ไหมใช้ได้แต่ให้รู้ว่าข้อดีข้อด้อยมันเป็นยังไง นะฮะ
ลุงช่างคะบ้านไม้ค่ะหลังคาสังกะสีค่ะติดฝ้าเพดานจะช่วยลดความร้อนได้ไหมคะ
ลด นะครับไม่ว่าเรามีบ้านอะไรแหละ2ชั้นแล้วมีหลังคาเนี่ยหลักการของมัน <laughs> ของมันไม่ของมันมันมีพระอาทิตย์เนี่ยมันก็จะส่งลงมานะครับชนหลังคาแล้วเนี่ยเป็นวัสดุยิ่งเป็นสังกะสีมันจะแผ่รังสีความร้อนลงมาได้เยอะกว่ากระเบื้องแน่นอนลองนึกภาพนะถ้าเราไม่มีฝ้านะห้องนี้ก็เรียกว่าเป็นเตาอบการที่เราเพิ่มตรงนี้เข้ามาเท่ากับคุณแบ่ง2ห้องนี้ไว้ไอ้ห้องนี้ร้อนแน่นอนแต่คุณจะลดตรงนี้ได้แน่นอนนะความร้อนตรงนี้ลดได้แน่นอนยิ่งคุณฝ้าคุณบล็อกได้ดีเท่าไหร่ใส่ฉนวนใส่อะไรเนี่ยตรงเนี้ยมันก็ร้อนแน่นอนตรงนี้จะลดลงอุณหภูมิตรงนี้กับตรงนี้ต้องต่างกันเพิ่มเติมนิดนึงถ้าจะให้ดีขึ้นน่ะอยากให้ลดความร้อนลงวันนี้คุณถ้าทำให้อากาศตรงนี้ระบายได้ไม่รู้แหละด้วยวิธีไหนก็ตามระบายไปได้รวมทั้งอากาศในห้องคุณระบายได้ตรงนี้ก็ลดตรงนี้ก็ลดเพราะนั้นถ้าตรงนี้อุณหภูมิทำให้อุณหภูมิห้องนี้มันลดห้องใต้หลังคามันลดลงได้ไอ้นี่ลดตามแน่นอนเสร็จแล้วสามารถจะแก้ของตัวมันเองเช่นเพิ่มหน้าต่างมีรับพัดลมระบายอากาศดึงอากาศออกช่วยได้หมดนะครับลองเอาไปใช้ดูนะครับ
บ้านทาวน์โฮมอะค่ะอยากทำระบบระบายอากาศค่ะควรทำแบบไหนดีคะ
บ้านทาวน์โฮม ข้อจำกัดของมันคืออะไรประเด็นของมันก็คืออะไรครับด้านข้างคุณอ่ะไม่มีคุณมีแต่หน้ากับหลัง ด้านข้างคุณติดหมดสมมติคุณอยู่ตรงเนี้ยด้านเนี้ยคุณหมดสิทธิ์ไม่เหมือนบ้านเดี่ยวถูกป่ะ คุณจะมีหน้าบ้านกับหลังบ้านแล้วมันช่องเปิดไม่เยอะแล้วเรามักจะไปต่อเติมครัวด้านหลังด้วยทำให้แบบอากาศเนี่ยแทบจะไม่ถ่ายเทเลยเพราะฉะนั้นในเมื่อธรรมชาติมันไม่สามารถจะเดินทางโดยปกติได้ตัวที่ช่วยคือพัดลมดูดอากาศครับลองมาเปลี่ยนเป็นแปลนนะลุงช่างมาเปลี่ยนเป็นแปลนนะก็คือเราก็มีบล็อกบ้านอย่างนี้เสร็จแล้วทุกคนก็มีหลังบ้านถูกไหมครับมีหลังบ้านหน้าบ้านทุกคนก็มีหน้าบ้านแน่นอนหน้าบ้านยังไงเราก็ต้องมีประตูมีหน้าต่างปกติเราจะมีหน้าต่างมีประตูลมก็จะได้ทางเดียวก็อย่างน้อยก็ไปนี่ออกนี่ถูกไหมครับชั้นบนก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาไงแต่พอชั้นล่างเนี่ยเรามักจะมาทำงี้ครับครัวมั่งอะไรมั่งพอปิดทางออกคุณอย่าหวังว่าลมจะเข้าอะไรนะเพราะว่าเข้าไปแล้วมันไม่รู้จะไปไหนมันก็ตรงนี้ก็กลายเป็นลูกโป่งลุงช่างชอบพูดตรงนี้มันก็เหมือนลูกโป่ง เห็นไหมคำตอบคืออากาศไม่เคลื่อนที่เพราะนั้นคุณจะให้มันระบายเนี่ยคุณต้องช่วยมันโดยการทำยังไงก็ได้ครับหาที่ติดพัดลมหรือการระบายอากาศหรือดูดอากาศการที่ดึงอากาศออกเนี่ยคุณไม่ต้องไปสนใจว่าทางเข้าหนูต้องไปเปิดเพิ่มอะไรไหมคะอากาศมันจะดึงเข้าไปเองอากาศดีเราถือว่าอากาศดีแล้วกันจะดึงเข้านี่คุณก็มีหน้าที่ไปดูดอากาศร้อนอากาศเสียหาจุดที่มันเป็นอากาศที่แย่ที่สุดอ่ะส่วนใหญ่ก็อยู่หลังบ้านตรงครัวตรงอะไรเงี้ยคุณดูดออกใช้พัดลมดูดอากาศช่วยอย่างเงี้ยเท่ากับคุณบังคับให้เกิดการ flow ของอากาศ การ flow ของอากาศก็คืออะไรครับคือลมหลักการนะครับคือเราจะดูดออกนะไม่ใช่นั้นหนูมาใส่พัดลมตรงนี้แล้วกันดูดอากาศเข้าไม่ค่อย work นะครับถ้าคุณไม่มีจุดออกอ่ะคุณดูดเข้ามันก็อัดเป็นไอ้นี่อยู่ดีนึกออกไหมเป็นลูกโป่งอยู่ดีหลักการคือคุณดูดออกส่วนอากาศเข้าอ่ะเขาหาทางเข้าเองไม่ต้องกังวลมากนะครับอากาศเข้าเนี่ยเขาหาเข้าเองเห็นไหมห้องน้ำเรายังดูดออกแล้วก็มันแทรกเข้าตรงใต้ประตูเข้าอะไรของมันมันเข้าเองได้อากาศเย็นอากาศดีนะครับเพราะนั้นอย่าพลาดนะว่าเอาพัดลมมาใส่นี่แล้วแบบหนูดูดอากาศดีเข้ามาค่ะ อากาศเสียไม่ไปก็จบกันนะครับอ่ะ ใช้พัดลมดูดอากาศครับใช้ mechanic เข้ามาช่วย